Challenge ห้ามขำกับคลิป 9 คลิป ถ้าขำ1ครั้งโดนตีตอนท้ายคลิป แต่ถ้ากลั้นขำได้ 9 คลิปรวดรับไปเลย 10,000 บาท โอเคไหม
โอเค
มาเริ่มจากคลิปแรกเขาบอกว่าเสิร์ฟแบบชาววังฮะเสิร์ฟแบบ เป็นไงนี่เสิร์ฟแบบชาววังของแท้นี่เลยครับพี่ เป็นไงคลิปแรกรอดใช่ไหม
แต่ว่าเกือบไม่รอดเพราะพี่ขำอ่ะ
เอาก็พี่ขำได้หนูห้ามขำไง
โอ้โหโคตรขี้โกงเลยอ่ะ
พิธีกรหนูรู้จักพิธีกรไหมไปเร็วๆเลยนะคลิปที่2มานี่
โอเคค่ะ
มานี่โอ้โหมีการเล่นแบบรถเลื่อนมากับหมา2ตัวนี่เป็นไง เสร็จปุ๊บ เรียบร้อย โคนคู่ มีการแวะไปตีหมาด้วย
อย่างนี้หนูอดแล้วเหรอ
ลดทีละพัน
อ๋อโอเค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 
ตอนนี้เหลือ 9,000 เป็นไงดีไหม
ดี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 ค่ะ
แต่ถ้า 2คลิปเนี่ยลด 3,000 ลดแบบทวีคูณไปเรื่อยดีไหม1คลิปเนี่ยลบ 1,000 แต่ถ้า2คลิปเนี่ยลบ 2,000 3คลิปลบ 4,000 4คลิปลบ 8,000 อย่างนี้ไปเรื่อย
หนูจะไม่ขำอีกแล้ว
แต่ว่าหนูต้องโดนตีนะอันนี้หนูโดนตีทีนึงแล้วใครอยากเห็นน้องหวีโดนตีนะฮะรอท้ายคลิปเลยครับผม
โอ้โห
คลิปที่3โอเคไหม
โอเค
ไปลุยต่อ
เพื่อเงิน
This is my pet duck, Adam, going for his first swim.
นี่ อ๋อนี่เป็นการว่ายน้ำครั้งแรก
Be careful, Adam.
อดัมว่ายน้ำครั้งแรกแล้วว่า
Adam!
อดัม
Adam!
อดัมไปแล้ว เป็นไงไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
โอเค
ถ้าหนูไม่อ้าปากออกมาก็คือผ่านใช่ไหม
ถ้าแบบไม่เห็นฟันอะไรอย่างงี้ก็พอได้อยู่
อ่า
แต่อดัมไปแล้วนะเมื่อกี้ อันนี้ไม่นับนะหัวเราะตอนนี้ไม่นับ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
โอเคไปคลิปต่ออันนี้อ๋อเอาเงินไปเอาไว้แต่งสาวได้เลยโอเคเรียบร้อย
เอาไว้ไปแต่งสาวนะลูก
Okay, let's go.
แต่งสาวเรียบร้อย
คนละสาวไหม
กระโปรงแดงซะด้วย
โอ้โห
แม่ใช้ได้จริงอันนี้เท่าไหร่โดนครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปเขาบอกว่าโชว์โหดเตะเครื่องวัดพลังโชว์สาวนี่เป็นไง
อืม
เดี๋ยวดูว่าเตะเครื่องวัดพลังนี่จะขึ้นพลังเท่าไหร่ นี่มีการวอร์มร่างกายเล็กน้อยนี่โอ้โหถอดรองเท้าด้วยนะเขาจะเตะเขาจะเตะนี่เป็นไง
ไม่
เตะได้หรือเปล่านี่โชว์สับ อันนี้ไม่ไหววะ อันนี้ไม่ไหว
โอ๊ยปวดกราม
อันนี้ไม่ไหวโดน2ทีแล้วนะหนูโดน2ทีแล้วนะท้ายคลิปอุ้ยหนูนั่งเก้าอี้อะไรอ่ะนั่งสบายไหม
นั่งสบายค่ะ
ไอ้ทำไมมันถึงนั่งสบายอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ ergonomic chair ไง
เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้รุ่นนี้ที่เขาว่ามันเป็นรุ่นกึ่ง gaming ด้วยใช่ไหม
ใช่เท่มากดูดีมากเลยเห็นไหมเนี่ยเวลานั่งเห็นปะ
มีทั้งหมดกี่สี
มีทั้งหมด3สีค่ะ
แล้วสรรพคุณมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
บอกลาอาการออฟฟิศซินโดรมพอน้องนั่งสบายมาก ไม่ว่าจะนั่งเล่นเกม ทำงาน หรือนั่งพักผ่อน รู้สึกว่าไม่มีอาการปวดหลังอีกเลยค่ะ ฟังก์ชันน้องก็เยอะครบครันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่รอง support หลัง ช่วยให้ไม่ปวดหลังเวลานั่งนานๆ ที่รองคอปรับได้หลายระดับ และที่เด็ดของน้องเลยก็คือที่พักแขนค่ะ เขาใช้วัสดุลดการเสียดสีทำให้ข้อศอกไม่ดำจากการกดทับอีกด้วยค่ะ ปรับนอนได้หลายระดับมาก และอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งที่พักขาที่ขยับเลื่อนเข้าออกได้ บอกเลยว่าได้ใจไปเต็มๆเลยค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะคะ ช่วงนี้เห็นว่ากำลังลดราคาลงมาเยอะมากๆด้วย กับน้อง Workstation Office รุ่น Pop Culture Series Model S ตัวนี้
โอ้โหถ้าดีอย่างนี้ต้องรีบสั่งใต้คอมเมนต์แล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่แล้วสบายมากนี่
ตั้งแต่น้องหวีได้เก้าอี้ตัวนี้มาเก้าอี้ตัวเก่าก็ไม่นั่งอีกเลยนะโอ้โหนั่งเก้าอี้ตัวนี้ตลอดเลยอ่ะโอ้โหของจริง
ใช่ เพราะว่ามัน support หลังดีมาก
โอ้โหดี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 โอเค
แถมมันทำให้เราไม่ขำด้วย
<laughs> รู้สึกว่าเก้าอี้จะไม่ช่วยนะไม่รอดนะโดนไป2ทีอ่ะคลิปต่อไปนะ
โอเคค่ะ
คลิปนี้เขาถามว่าตัวนี้ไซส์แท้ไหมครับไหนลองดูซิ อันนี้โอ้โหมีการเห่ากันข้ามรั้วกับ golden retriever ฮะ อุ้ยยืดมือ ว่าถ้ามึงจะยื่นมือไปทำไม
ตอนแรกก็ห้าวอยู่อะ
มันบอกเฮ้ยลองยื่นไปเช็คนี่กัดไหมเรียบร้อยอะ ขาหน้าหายไปข้างอันนี้ทรายแท้ครับผม
สวย
confirm
ตัวอื่นตัวปลอม
ตัวอื่นนี่แท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ตัวนี้แท้แน่นอนเลือกตัวนี้เลยครับ
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
โอ้โห3คลิปนี่หัก 4,000 แล้วนะ
เหลือเท่าไหร่เหลือ6,000
เหลือ 6,000 มาเดี๋ยวเรามาดู
6,000เนี่ยแหละ
อ่ะคลิปต่อไป อ๋อนี่เตรียมดอกไม้จะมาให้สาวโอ้เขามีผู้บ่าวแล้วโอ้เสียใจ เอาหักมุมเอาเอ้ยมึงหันมาก่อน เขาจะเอากระเป๋าแฟนมึงไปแล้วเนี่ยมึงอย่าเพิ่งเสียใจเอาหันมาดูก่อนเอา ไอ้นี่ก็เสียใจอย่างเดียวเลยไม่หันมาดู
รอด
โอเค รอดก็รอด
พี่อย่าไม่รอดนะ
พี่ไม่รอด ไปคลิปต่อไปฮะ
ค่ะ
คลิปนี้เขาบอกว่าเทคนิคลับการทำ CPR ไม่รุ่งก็ร่วงซ้อมช่วยชีวิตคนป่วยกรณีแบบตกน้ำหรือหยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ย นี่ปั๊มปั๊มแบบนี้ปั๊มปั๊มปั๊มหายใจสิไม่หายใจ
อะไรเนี่ย
จะหายใจไม่หายใจมึงไม่หายใจกูตบแม่
โบ๊ะเขาให้
เรียบร้อยคนไข้ฟื้นขึ้นมามีอาการมึนเล็กน้อยฮะ
ไม่ไหว
ตอนนี้โดนตีไป4ทีจาก9โอ้โหคนไม่รอดโดนตีไป4ทีโดนหักไป 8,000 นะอ่ะคลิปต่อไป
เหลือ2,000เหรอ
เหลือ 2,000 แต่
ไม่เล่นละไปละ
ถ้าโดนหักอีกทีนี่ติดลบนะ
โอ้โห ต้องเสียเหรอ
ใช่
โอ้ไม่ได้ละ
ค่าตัววันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปนะ
หนูจะไม่ขำอีกละ
อ๋ออันนี้เป็นเกม Hold Fast เป็นเกมแบบว่าแนวสงคราม simulator อะไรประมาณเนี้ย
หืม
คุณผู้ชายดูฝั่งตรงนู้นเราต้องยิงไปฝั่งตรงนี้เอายิง ยิง ดีมากเลยทุกคนเอา reload เอ้า สุภาพบุรุษเขาตายแล้ว
ชิวชิว แต่ฝั่งนู้นไม่ชิว
ไม่ว่าใครจะรอดกูไม่รอดในคลิปนี้ เอาจริงๆป่ะ9คลิปนะหนูอาจจะรอดแบบสัก 5-6 คลิปนะแต่พี่ไม่รอดสักคลิป
อืม
ดีนะไม่ลงเป็นพิธีกรอย่างเดียวอ่ะหนูคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วเขาบอกคลิปนี้ว่าเจ็บนิดเดียวนะ
อ่า
นี่เป็นไงเจ็บเยอะหรือเจ็บน้อยเรามาดูกันอ่ะเดี๋ยวหมอจะทำการฉีดยาให้นะนี่ตีให้ชาก่อน หมอ จะฉีดก็ฉีดเข้ามาเลยหมอ หมอมันเก่งหมอ <laughs> มันแหลมนะ ไอ้นิดเดียวครับนิดเดียวอย่าดิ้นดิอย่า
น้ำลายไหล อุ้ยอุ้ย ไม่ไหว
เรียบร้อยน้องหวี
ติดลบเหรอ
ติดลบน้องหวีติดลบไปทั้งหมด 6,000 เพราะว่าโดนปรับไป 16,000 โอเคครับคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับวันนี้ผมและน้องหวีขอกราบลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูน้องหวีโดนทำโทษกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ
เอ้าคิดว่าจบคลิปแล้ว
ไม่เดี๋ยวเราทิ้งไงเราลาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำโทษกันไป
โอ้โห
อ่ะมาพร้อมที่จะโดนทำโทษแล้วใช่ไหม5 ทีไม่ใช่ตีมือนี่
เอา โอ้โห
5 ที แล้วก็วันนี้ไม่ต้องรับค่าตัว 6,000 นี่พี่จะเอาไปเที่ยว
ไม่ได้ไม่ให้ไหวไม่ได้
เอาไม่ได้เหรออ่ะขอโทษขอโทษอ่ะตี5 ทีมา1 2สะใจโว้
ว้าวนิสัยไม่ดี
ย หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
อุ้ย
นานๆจะได้ตีทีนึงขอ2 3 4 5โอ้โหเก้าอี้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
สั่งซื้อได้ที่
สั่งซื้อได้ที่
คอมเมนต์
แค่นี้เหรอ?